มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระทึกเกิดไฟลุกไหม้หลังคารถเมล์กลางแยกประตูน้ำ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์ สถานที่เกิดเหตุบริเวณแยกประตูน้ำ ถนนเพชรบุรี แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นรถโดยสารปรับอากาศสาธารณะสาย สามแปดสองหนึ่ง หมายเลขทะเบียนรถ หนึ่งหก เจ็ดศูนย์แปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร รถใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าเป็นเชื้อเพลิง เพลิงลุกไหม้เสียหายบริเวณด้านบนหลังคารถด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะ สาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอุบัติเหตุ รถชนต่อหม้อขอบสะพานทำให้แบตเตอรี่ด้านบนหลังคารถลัดวงจรนะคะ รถดับเพลิงทำการดับเพลิงสงบ ที่เกิดเหตุไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิต พื้นที่รับผิดชอบของสถานีดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยพญาไท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ